เจ้าเมืองลี ท่านช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเสียจริง ในเมื่อตัวท่านนั้นมาที่นี่เพื่อหาข้อตกลงเกี่ยวกับสำนักตำหนักเยือกเย็น ถ้าเช่นนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ท่าน ท่านจัดการเองได้เลย ข้าขอลาก่อน นั่นสิ ในเมื่อจอมยุทธลีต้องการสำนักตำหนักเยือกเย็นนี้แล้วก็ ถ้าเช่นนั้นข้าก็ยอมยกมันให้กับท่าน ข้าขอตัวด้วยเช่นกัน นี่ พวกท่านทั้งหลาย ข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปจัดการภายในสำนักของข้าอยู่ หวังว่าพวกท่านนั้นจะตกลงกันได้นะ นี่ ช้าก่อนสิ เฮ้ย จะไปดีๆแล้วแท้ๆ เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะ ในเมื่อไม่มีใครต้องการเข้าร่วมที่เมืองฟ้าเมคาของข้าละก็ก็ไม่เป็นไร เพราะตัวข้านั้นก็ไม่ได้อยากบังคับใครมากมายนะ แต่ว่าพวกท่านทั้งหลายในที่แห่งนี้ก็คงจะทราบกันดีว่าการต่อสู้ของข้ากับตระกูลชิงหยางนั้นสูญเสียทรัพยากรไปอย่างมากมาย ในเมื่อโชคชะตานำพาพวกเราให้มาพบกันแล้วก็ ถ้าเช่นนั้นข้าอยากจะขอหยิบยืมหินศิลาหยวนกับพวกท่านหน่อยจะได้หรือไม่กัน เอ๊ะหา หยิบยืมอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> จอมยุทธลี ท่านช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเสียจริง ในใต้หล้าแห่งนี้หาผู้ใดเปรียบเป็นที่ทราบกันดีว่าตัวท่านนั้นได้รับการสนับสนุนจากหอคอยหมื่นสมบัติ ท่านจะขาดแคลนทรัพยากรได้อย่างไรกันล่ะ หินศิลาหยวนของจอมยุทธลีนั้นคงจะมีมากมายที่ถมทะเลให้เต็มก็ย่อมได้ <laughs> สูญเสียบ้าบออะไรกันล่ะ ข้าได้ยินมาว่าตัวเจ้าเองไม่ใช่เหรอที่เล่นข้ายกตระกูลเช่นนั้น ผู้ที่สูญเสียคือตระกูลชิงหยางมากกว่า เฮ้ย นั่นสินะ ข้าเองก็คิดว่าเรื่องนี้ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ตลก แต่ว่าข้านะกำลังจริงจังอยู่นะ ที่เรียกว่าเป็นการจริงจังแบบสุดๆ ในเมื่อเหล่าท่านปรมาจารย์ทั้งหลายบอกว่าการพบกันของพวกเรานั้นคือโชคชะตาที่นำทางมาหากพวกท่านยังคิดว่าข้าเป็นสหายที่ดีแล้วก็โปรดให้สหายผู้นี้ได้หยิบยืมหินศิลาหยวนระดับกลางห้าหมื่นก้อนด้วยเถอะเฮ้ย หยิบยืมอีกแล้ว ทำไมข้ารู้สึกว่าคำนี้มันไม่ใช่หยิบยืมเลย มันเรียกว่าขู่กันโชคกันชัดๆ แต่ถ้าหากว่าพวกเจ้านั้นไม่ให้ข้าหยิบยืมหินศิลาหยวน นั่นหมายความว่าในสายตาของพวกเจ้าไม่เห็นข้าผู้นี้เป็นสหายที่ดี เอ๊ะฮะบ้านะ แรงกดดันนี่มันเป็นจอมยุทธขั้นที่สี่จริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สำหรับคนที่ไม่ใช่สหายของข้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นนะ เอาล่ะ พวกท่านจะตัดสินใจเช่นไร จะเข้าร่วมอย่างเมืองฟ้าเมคาของข้า หรือว่าจะมอบหินศิลาอยู่ระดับกลางห้าหมื่นก็มาให้ข้าผู้นี้ล่ะ เอ๋ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกนี่ ทางเลือกที่สามจบความสัมพันธ์ของคำว่าสหายที่ดี หากพวกเจ้าคิดว่ามิตรภาพของพวกเรานั้นมีค่าน้อยกว่าหินศิลาหยวนระดับกลางห้าหมื่นก้อน ข้าเองก็พร้อมจะจบความสัมพันธ์ เออหา เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวท่านแล้วที่ว่าพร้อมจบความสัมพันธ์หมายถึงชีวิตของพวกข้าก็จะจบลงที่นี่ด้วยใช่หรือไม่กัน ดูจากแรงกดดันนั่น มันน่าจะเอาจริงนะ แต่วิธีการที่โจงแจ้งเช่นนี้ นี่มันขู่กรรโชกกันชัดๆ โดยปกติแล้วผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าจะไม่ข่มขู่และขูดรีดหรือกระทำการหยาบช้าเช่นนี้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อย่ามัวคิดเยอะนะรีบๆจ่ายไปเถอะเขาว่า <laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม พวกท่านทั้งสี่นี้เข้าใจอะไรง่ายดีเสียจริง ขอบใจขอบใจ ขอบใจพวกท่านจริงๆ เอาล่ะ พวกท่านทั้งสี่นั้นไปกันได้แล้ว ข้ามีบางอย่างที่ยังต้องทำในสำนักตำหนักเยือกเย็นแห่งนี้ จึงจำเป็นต้องใช้สถานที่แห่งนี้เป็นการชั่วคราว และก็ข้าไม่ไปส่งนะ <laughs> ไม่ต้องไปส่งเลย เดี๋ยวมีคิดค่าส่งอีก จอมยุทธลี พวกข้าขอตัวก่อนก็แล้วกัน โถ่เอ้ย นี่ เจ้าหนู เหตุใดกัน ทำไมเจ้าถึงได้โลภมากเช่นนี้ เจ้าเป็นถึงเจ้าเมือง และยังได้รับการสนับสนุนจากหอคอยหมื่นสมบัติมิใช่หรืออย่างไรกัน ดูจากสถานะของเจ้านั้นก็ไม่เห็นว่าจะยากจนซะจนต้องหยิบยืมผู้อื่นเช่นนี้ไม่ใช่หรืออย่างไรกัน เฮ้ย จะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรกันล่ะ ถ้าหากว่าข้ามีหอคอยหมื่นสมบัติคอยให้การสนับสนุนอยู่แล้วก็ข้าจะเสียเวลาไปหาหินศิลาหยวนพวกนี้ไปเพื่ออะไรกัน และอีกอย่างที่สำคัญในใต้หล้าแห่งนี้ ผู้ฝึกยุทธจะฝึกยุทธได้อย่างไรกัน ถ้าหากว่าปราศจากหินศิลาหยวนล่ะ เฮ้ย แต่ที่ข้าเห็นเจ้าก็มีมากมายแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรกัน เฮ้ย เจ้านี่นะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังเอง หลังจากที่ตัวข้าได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาที่เกี่ยวกับการขัดเกลาร่างกายนะทำให้ข้าได้ทราบว่าในการก้าวข้ามแต่ละขั้นนั้นจำเป็นต้องใช้หินศิลาหยวนมากมายกว่าผู้ฝึกยุทธทั่วไปหลายสิบเท่า หรือบางทีอาจจะถึงร้อยเท่าเลยก็เป็นได้ เฮ้ย เจ้าก็พูดซะเกินจริงจนเกินไป <laughs> ในตอนที่พวกเรานั้นอยู่ที่ใต้ท้องทะเล ข้าได้ดูดซับพลังจากวิญญาณของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คุนวูไปจนเกือบทั้งหมด แต่ก็ทำได้เพียงแค่เลื่อนหนึ่งระดับอาณาจักรใหญ่ก็เพียงเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ฝึกยุทธทั่วไปนั้นได้ดูดซับพลังไปมากมายขนาดนี้ พวกเขาน่าจะเลื่อนระดับไปถึงจอมยุทธขั้นที่หกเป็นอย่างน้อย และบางทีอาจจะไปถึงจอมยุทธขั้นที่เจ็ดก็เป็นได้ เฮ้ย เอาละตอนนี้ข้าคงทำได้เพียงทำทุกอย่างไปตามขั้นตอนก็เพียงเท่านั้น ข้าเลยอยากจะถามอาวชางกงเสียจริง ๆ เขาทำเช่นไร เหตุใดถึงก้าวเข้าสู่จักรพรรดิยุทธขั้นที่เก้าได้เช่นนั้น เคล็ดวิชากายยาทอราชนี้ต้องแลกมากับหินศิลาหยวนมากมายแค่ไหนกันแน่ เออหา นี่ นายน้อยหยุน เคล็ดวิชาการขัดเกลาร่างกายอย่างนั้นเหรอ พวกนี้เป็นเคล็ดวิชาที่พบเจอได้ในมหาอำนาจของทวีปนี่ หรือว่าตัวเจ้านั้นจะเป็นศิษย์ของสำนักมหาอำนาจต่างๆ ในทวีปแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> มหาอำนาจอย่างนั้นเหรอ ไม่มีมหาอำนาจใดในใต้หล้าแห่งนี้ที่จะสามารถควบคุมข้าได้หรอกนะ สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เอาล่ะต้วนเย่ ข้าพบจุดที่ดีที่สุดของหุบเขาแห่งนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปกันเถอะ เออหานั่นมันเจ้าหอคอยนั่นนี่ ไม่ใช่สิ ตอนนี้มันกลายเป็นเสาหินหามันเปลี่ยนรูปร่างอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ นี่ข้านั้นยังไม่ได้เปิดใช้ค่ายกลเก้ามังกรดูดซับพลังวิญญาณเลยนี่ ดูเหมือนว่าเสาหลักสวรรค์ในโลกแห่งนี้นั้นจะเปิดใช้งานได้เองอย่างนั้นเหรอ เอ๋ น่าคิดแฮะ ถ้าหากว่าข้านั้นได้ตั้งค่ายกลรูปแบบอื่นเข้าไปแล้วก็ มันจะสามารถเปิดใช้งานได้เอง แบบนี้ไหมนะ เอออ๋อมัน มันจะกินข้าไหมเนี่ย ถ้าหากว่าสามารถทำได้แล้วก็ นี่ก็เปรียบเสมือนกับป้อมปราการเคลื่อนที่ชัดๆ และป้อมปราการนี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่เจ้าหนู ไอ้เจ้าเสาหินนี่ นี่มันคือหอคอยเจดีย์ที่อยู่กลางเมือง ฝาเมคาของเจ้าไม่ใช่หรืออย่างไรกัน แล้วเหตุใดทำไมตอนนี้มันถึงเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นต้นไม้แบบนี้กันล่ะ เอาล่ะ อย่าพูดมาก รีบตามข้ามา เฮ้ย ข้า ข้าไม่ไป อ้าไม่นะ อย่ามาจับข้านะเว้ย ถ้าเจ้าไม่อธิบาย เรื่องราวพวกนี้ข้าฟังก่อน ข้าไม่ยอมเข้าไปในที่แห่งนั้นหรอก หา ไม่นะ <laughs> ตาย ตาย ข้าตายแน่ เออหา โล่งอกข้ายังไม่ตาย เอ๊ะ อะไรกัน มองไม่ชัด ขอขยี้ตาดูอีกสักแป๊บเออเออหา ภายในเจ้าเสาหินนี่ อย่าบอกนะว่านี่คืออาวุธสวนที่ถูกสร้างขึ้น อาวุธสวนเชิงพื้นที่อย่างนั้นเหรอ บ้านะ มันไม่จริง